สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งคชานะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่งานสถาปนิกนะครับประจำปี 2024 นะครับอยู่ที่บริเวณของบูธ LC03 นะครับหรือสังเกตง่ายๆ ข้างหลังผมนี่คือล็อกที่ 49 เดินมาตามเลข 49 รับรองเจอบูธนี้แน่นอนนะครับบูธนี้คือบูธของ Crazy Cinema นะครับจับมือร่วมกันกับ AR Technology และก็ TEK Marketing นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบูธตามที่ผมเคยสัญญากันเอาไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอเริ่มที่บูธของ AR Technology ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแน่นอนเขามี short throw projector มาให้เราดูกันอยู่แล้ว นี่คือ Formovie นะครับกับจอเรียกว่า Motorized ที่สามารถขึ้นมาและเป็นแบบ Tap Tension ด้วย แต่ที่ผมสัญญากับเพื่อนๆเอาไว้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่คือ AWOL นะครับตัว 3,500 มาใน aspect ratio ถึง 32:9 ซึ่งบอกได้เลยว่าอย่างที่คุณเห็นนี่ เห็นไหมนี่คือจอสำหรับ gaming นี่คือ next generation นี่คือ innovation ใหม่ล่าสุดของทาง AWOL เลยครับ เดี๋ยวผมไปพบกับผู้บริหารของพี่ลี่ดีกว่า พี่ลี่สวัสดี สวัสดีครับพี่ลี่นี่นะนี่คือพี่ลี่นะครับผู้บริหารจาก AR Technology นะครับและแน่นอนนี่คือ AWOL ที่เราสัญญากันไว้ใช่ไหมครับพี่ลี่
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นจอ 32:9 ค่ะ Super Ultra ตัวแรกของโลกเลยนะคะ
แน่นอน นะครับนี่คือตัวแรกเนี่ยเห็นไหม World First Super Ultra Laser TV นะครับจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้เป็น Aspect 32:9 ซึ่งแน่นอนเราจะเห็น 21:9 มาแล้วเราเห็น 16:9 แต่ 32:9 แบบนี้ไม่เคยมีที่ไหนแล้ว AWOL เนี่ย
ไม่เคยมีใช่ ใช่
ตัวนี้คือตัวเดียวกับที่เราทำการรีวิวไว้ แต่ว่าตัวนี้แค่ทำการอัปเดต
อัปเดตซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ของ
แค่นั้นเองแค่ผู้ชมมีใช่ไหมตัวเก่าเนี่ยสามารถเอามาเป็นอัปเดตได้แต่เป็น
ใช่
OTA ด้วยนะครับซึ่งก็สามารถที่จะผ่านทางสายอินเทอร์เน็ตมาได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะเรามีเขาเรียกว่า Sales Marketing ของทาง AWOL มาอยู่ในงานด้วยนะเพื่อนๆต้อง
ค่ะ ใช่
อย่าพลาดเลยนะ
อย่าพลาดเลยค่ะงานนี้ใช่ค่ะ
จะต้องมาที่บูธด้วยนะครับนะก็คือตัวนี้มีทั้งรองรับทั้ง 3D ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ 3D Triple Laser Projector นะครับตัวนี้ให้ 3D ให้ HD ARC Low Latency Mode
ใช่ gaming mode เยี่ยม
สุดยอดอยู่ แล้ว
เลยใช่ค่ะ
Gaming Mode ได้อยู่แล้วนะครับเป็นไงครับพี่รีบงานวันแรก
ก็คึกคักดีค่ะ ก็คนให้ความสนใจกันเยอะนะคะกับตัวสินค้าตัวนี้ด้วย
นะ
แล้วก็เรามีสินค้าตัวอื่นที่น่าสนใจมากมายเลย
ใช่ครับก็จะมีทั้งตัว AWOL Formovie แล้วมี
ใช่
Formovie อีกด้วย
มีอีกแล้วก็มีของ Hisense ด้วย
เราไปดูกันไหม Formovie ในแบบ 16:9 แบบดูหนังเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็
เดี๋ยวเราไปดูกันนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะนี่คือบูธของ Crazy Cinema นะครับนี่มากับ AR เทคโนโลยีป้ายนี่เด่นชัดมากเลยนี่เห็นไหม
ค่ะ
16:9 นะครับตอนนี้คุณต้นกำลังเซตอยู่เลยคุณต้นสวัสดีครับ ครับตัวนี้นะนี่คือ Formovie นะครับแล้วก็จับคู่มากับเครื่องเสียงจาก Monitor Audio นะครับตัวนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ In Wall นะครับตัวนี้เป็นแบบ Synergy เลยตัวนี้คือตัวท็อปจับคู่มากับ SVS SB16 Ultra นะครับถึง 2 ตัวเลยตัวนี้เขาเรียกว่า Set up แบบ Full Step นะครับตัวนี้ดูหนังแล้วก็แบบมินิมอลมากๆจะเห็นได้เลยว่าจากออกผนังออกมาเนี่ยประมาณ 30 กว่าเซนเท่านั้นเองแต่ที่ใหญ่กว่าเห็นไหมซับวูเฟอร์เนี่ยยังใหญ่กว่าตัวดูหนังอีกนะคือใหญ่กว่าเยอะมากเลยนะครับตัว In Wall นี่เป็นไง Tweeter แบบ Ribbon ด้วยนะครับ สุดยอดมาก และด้านหลังของผมนี่เป็นแบบ simulator เป็นแบบ Racing Simulator นะครับ มาทั้งแบบ 2 แบรนด์เลยนะครับ ตัวนี้มีแบบ 2 แกนแล้วก็ 3 แกนที่เราเคยบอกไว้ ตัวนี้คือ 3 แกนนะครับ แล้วคนที่ขับแข่งอยู่ตรงนี้ นี่คือแชมป์ระดับประเทศเลยนะ เราเอาแชมป์ระดับประเทศมาเพื่อมาสัมผัสมาให้เขาดูว่า เฮ้ย ของจริงมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเจาะลึกถึงฝั่ง Crazy Cinema Real Driving Simulator สวัสดีพี่ต้นนิดนึงแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่ต้นวันนี้เราขนอะไรมาเต็มพิกัดตามที่สัญญากันไว้ไหม
สัญญาไว้ครับก็จัดเต็มอยู่แล้วครับ
ครับผม
ไหนๆก็มาโชว์ทั้งทีครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะตัวนี้ก็จะเป็นเราใช้โปรเจคเตอร์อะไรขับตัวนี้อยู่
Hisense ครับ
เป็นตัว Hisense
แล้วก็ตอนนี้เราต่อจากชุดนี้นะครับ
ตัวนี้
เราต่อ split แยกเป็น2จอ
อ่าฮะ
ครับ
ครับผม
ก็คือ cockpit ตัวนี้จะออก 2จอเลย
ครับ ครับ
เราใช้มอนิเตอร์ในการขับเพื่อให้นักแข่งเขาดู
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็จะมีชุดนู้นชุดนู้นก็แยก
ครับผม ตัวนั้นเรารีวิวไปแล้วแต่ตัวนี้มันเด่นมากเพราะว่าผมเท่าที่ผมสังเกตนอกจากแกนที่มากขึ้นแล้วยังมีเบรกมือใช่ไหมฮะแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าไอตัว
ใช่ครับ
แท่นของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้ละเอียดเนี่ยอย่างเงี้ยตัวนี้ทำองศาได้ด้วย
ทำได้หมดเลยครับพวกนี้มัน adjust ทุกอย่างได้หมด
อือฮึ
ดึงเข้าดึงออกดึงขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ละเอียดยิบไปเลยครับ
แล้วพูดถึงระบบเสียงบ้างที่เราใช้กันตัวนี้ที่เสียงก็คือมึนบึ้นอยู่ตอนนี้มันใช้ลำโพงอะไรอยู่
เป็นของมอนิเตอร์ครับเป็น in-wall
เป็น in-wall
เป็น in-wall ครับแล้วก็เราใช้ pre processor เนี่ยขับออกไป
ครับผม
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ก็ใช้ power เป็นตัวขับด้วย
ใช่ครับ
นะโอ้โอเคเลยนะครับก็ระบบเสียงแน่นอนนะแน่นปึกอยู่แล้วเพราะ Monitor Audio นะเขาก็จัดแบบ in-wall นี่เรามีทั้งหมดเราเอามาโชว์2ซีรีส์แต่ก็ยังมีใช่ไหมฮะที่เป็น
มีที่เอามาโชว์แห้ง
โชว์แห้
โชว์แห้ง
งอยู่นะครับก็จะเป็น
ครับ
in-wall ต่างๆแล้วก็เป็น Atmos แล้วก็ยังมี Atmos ที่เราคุยกันไว้เราพาไปดูหน่อยได้ไหม
อยู่ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้าครับ
ด้านหน้าไปก็ได้ วันนี้ตรงนี้ก็มีเห็นไหม
ใช่ครับ
มอนิเตอร์ตัวนี้ก็เอามาทำเป็น surround
เป็น surround
โอเคเดี๋ยวเรามาดู
เป็น bookshelf
ด้านหน้านิดนึงที่บอกว่าเป็นทำองศามาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
คือเรามาจับคู่กับ AWOL
ใช่ก็คืออันนี้เราโชว์เป็น
ใช่ไหมฮะ
background music ด้วย
ครับ ฮะ
เป็น background music ก็คือสมมุติว่าเรายืนตรงเนี้ย คือปกติถ้าเป็น ceiling ทั่วไปเนี่ยเสียงมันจะ
ครับ
direct อย่างนี้ ใช่ไหมอันนี้มาสามารถปรับ
ใช่ที่เราบอกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นแบบเขาเรียกว่า
องศา
front channel ได้เลย
ใช่ ใช่ก็คือเหมือนกับว่ายืนฟังเนี้ยเราจะรู้สึกเหมือนเอ้ยเสียงมันทำไมมาออกมาอย่างนี้
เออ เออ
ไม่ได้ออกมาจากข้างบน
ดีนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูแปลกๆนะไอ้นี่มันติดแบบผนังแล้วมีลำโพงมามันก็เกะกะตรงนี้คือเคลียร์ได้เลย
ใช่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  เคลียร์ได้เลยครับ
ตรงนี้จะเป็นอย่างงี้นะกล้องเห็นไหมเนี่ยครับลำโพงที่เขาบอก เห็นไหมมันจะทำองศามันจะมีเอียงอยู่45องศาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องมีการปรับจูนนะเนาะไม่งั้นมันก็คงแบบไม่เลี้ยวมาขนาดนี้นะแต่ว่าทิศทางของดอกลำโพงก็น่าสำคัญ
ใช่ครับ จริงๆมันทำเป็น LCR ได้เลยนะ
ตัวนี้
ตัวนี้ทำเป็น LCR ก็คือเรายึดฝ้า 3ตัวได้เลย
อ่าฮะ ครับ
ดูหนังเงี้ยไม่จำเป็นต้องมีตรง wall แล้ว อยู่ข้างบนอย่างเดียว
โอ้โห นี่นะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันต้องมางานแบบอย่างนี้เนอะงานสถาปนิกเนอะ
ใช่คือจออย่างเงี้ยพอจอมันยาวใช่ป่ะเราไม่อยากให้อะไรมันกวนสายตา
เออ ครับ
ใช่ไหมติดข้างบนเลย
เออเพราะว่า
ใช่ไหม
32 9นี่มันยาวมากเลยนะ
ยาวมากครับนี่แค่ 120 นิ้วเองนะ
เป็น ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ120 นิ้ว32ถ้าลองคิดดูว่าสัก200 นิ้วที่เป็น32ต่อ9อ่ะ รถไฟเลยนะ
เออ
ยาวมาก
โหแค่นี้แต่ว่าข้อสังเกตของจออย่างนี้นะ ถ้าเราดูใกล้มากเนี่ย เรากวาดสายตาไม่ทันนะ
ต้องมีระยะนิดนึง
คือโอเค เราติดตั้งแบบนี้ได้แต่เราอาจจะต้องถอยมานิดนึงในการรับชมคอนเทนต์เขาเพราะว่ามันโอ้โหมันยาวมาก
ใช่ครับ ใช่ แต่มันเต็มตาไง
เต็มตามาก
ตา
แต่ผมยังไม่อยากจบเรื่อง Monitor Audio แค่นี้ผมขอไปดูไอ้ที่โชว์แห้งด้านนี้หน่อยได้ไหม
ได้เลย
นะครับ ก็จะมีผนัง
ใช่ครับ
ที่คุณต้นทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร display เอาไว้
ใช่ก็คือเราจำลองว่าเอ้ยมันฝังกับผนังที่มันเป็นลายหิน
โอเคโอเค
เป็นลามิเนตทั่วไป เป็นลายไม้
ครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นลายไม้
อ๋อตรงนี้คือทำให้เห็นเลย
เนี่ยฝังกับหินแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ แล้วอันนี้ก็แบ่งเป็นซีรีส์ให้เห็นชัดเจนหรือถูกไหม
คือซีรีส์เนี้ยเขาทำออกมาก็คือนอกจากเสียงดีแล้วเนี่ยครับมันติดตั้งง่าย
ครับ ครับ
นะครับ เราเคยถ่ายขั้วลำโพงด้านหลังไปจำได้ไหม
ใช่
เนี่ยมี
ที่มันถอดออกมาได้เป็นแพ็คออกมาได้ใช่
เป็นแป๊กเป็นแม่เหล็กใช่อันนี้ทุกซีรีส์ถ้าเป็นรุ่นสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ที่เป็นแป๊กแม่เหล็กหมด
ครับ นะแล้วอย่างนี้นะเขายังมีสวิตช์ให้ใช้ด้วยนะเนี่ยว่าเราจะติดตั้งเป็นแบบ
ว่าเราไปอยู่ มุมห้อง
มุมหรือเปล่า
ใช่
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า Architect Series
เพราะงั้นเสียงมันจะไปกองอยู่มุมถูกไหมฮะเวลามันไป่เข้ามุม
ใช นะครับ เหมือน Architect Series จริงๆ
ใช่อย่างตัวนี้ครับเน้นเสียงชัด
นะ
สมมุติว่าเขาต้องการเสียงกลางที่มันชัด
ครับ
มันจะเป็นซีรีส์ที่ทำออกมาเพื่อเน้นเสียงกลาง
นี่กลางถึง 3 ดอกนะ ผมยังไม่เคยเห็นลำโพง
ใช่
Atmos ในรูปแบบของแบบ Mid Range นี่ 3 ดอกนะ tweeter กลาง
คือพวกนี้มันเอาเป็นลำโพงประกาศเนี่ยเสียงมันจะชัดไงฮะ
ฮะ ครับ ครับ
ก็ทำได้
ซึ่งที่ Crazy ก็เขาเรียกว่าทำเหมือนกับ multi
หลาย จุด
room multi หลาย ๆ จุดเอาไว้ แล้วก็มี
ใช่ครับ
display ให้ดูหลาย ๆ แบบด้วยนะ
ก็คือแต่ละจุดจะเป็นคนละซีรีส์กัน
ใช่ครับ แล้วฝั่งนู้นก็เหมือนกันไหม Monitor Audio
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
จะเป็นซีรีส์ที่ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ไปดูงั้นต้องไปดูอยากมาแล้วก็ต้องไปดู
ฝั่งนู้น
โหนี่งานนี่คนเยอะเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็น driving simulator นะ จอก็จะมีแบบ
ใช่ครับ
16:9 นะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า 21 หรือ 32 ตัวนี้ก็
32ต่อ9
32:9 จะเห็นได้เลยว่ามันโค้งมากนะ
ใช่ครับ
อย่างตัวนั้นไม่ได้โค้งอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันหน่อยดีกว่า Monitor Audio ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ละ
ใช่ครับเนี่ยสังเกตตัวหน้าเฉียงเห็นไหม
นี่คือตัวที่เราพูดถึงไปตอนแรก
ที่อยู่ข้างนอกใช่ครับ
คืออยู่ตรงนู้นใช่ไหมคือตัวนี้อ่ะเดี๋ยวกล้องดูซูมไว้นิดนึงนี่นะครับ
องศาหน้ามันจะเฉียง
45 องศาที่เขาพูดถึง
แล้วก็ที่สำคัญ ตัวดอกเห็นไหมฮะมันจะเป็นดอกตัวเดียวกับตัวซีรีส์ Synergy ใช่
ครับ Synergy Synergy นะครับ คือตัวท็อปเลย
ใช่ครับ
นะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือตัวที่เราโชว์ in wall ตอนนั้นอยู่หรือเปล่า
โชว์ในชุดดูหนัง
ในชุดอย่างตัวนู้นนะ
ใช่ครับ
ตัว short throw นะ
ใช่ครับ ครับ
โหแล้วตัวนี้อะไรเนี่ยโหดมาก
ส่วนตัวนี้เป็นซีรีส์ที่เป็น in-wall ที่เป็นตัวท็อปสุด
ตัวนี้คือตัวท็อปสุด
เป็นซีรีส์แพลทินัม
โอ้อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับ ตัวนี้คือรุ่นท็อปสุดครับ
โอ้โหนะครับตัวท็อปสุดมีความแตกต่างยังไงไหมอ่ะยังเนี่ย tweeter เป็น
เป็น ribbon ใช่ครับ
ribbon เหมือนกันนะครับ
ตัว tweeter เป็น ribbon แล้ว
ตัวท็อปต้อง ribbon เท่านั้นเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็พวกนี้มันคือมันให้เสียงที่สะอาด
ครับ
เคลียร์
ครับผม
เป็น high-end ของ in-wall แล้ว
อือฮึอือ
ครับ
ฮะ
จะเหนือกว่าตัวนี้ที่เป็นดอกธรรมดาหรือเหนือกว่า
โอ้โหตัวนี้เรายังไม่ได้รีวิวเลยนี่
ตัวนี้อีกที่เป็นดอก
โอ้ ฮะ
ตัวเดียวกับ Synergy ตัวนี้จะเหนือกว่า
ครับผม ครับผมแล้วตัวนี้
ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มความชัดของเสียงกลางแหลม
นะครับ
ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้กับสถานที่หรือใช้ในงานประเภทไหน
ครับผม อืม
เขาทำออกมาหลายรูปแบบเพื่อให้เราเลือกใช้งานได้
ครับผม ครับ ครับอ่ะตอนนี้เรามาเห็นอุปกรณ์ทั้งหมดของบูธ Crazy แล้วเรามาพูดถึงการประกันแล้วก็การบริการมาดีกว่าว่าทาง Crazy Cinema เนี่ยมีการบริการยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะเรารับทั้งผลิตนะครับ
ครับ
ติดตั้งวางระบบออกแบบ
ครับ
จำหน่าย
อืม
ทุกอย่างนะครับ แล้วก็อย่างเรื่องการรับประกัน จากตัวแทนเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าตัวแทนเนี้ยให้บริการให้การรับประกัน2 ปี
ครับ
เราต่อให้อีก2 ปี
โอ้
นึกออกไหมฮะสมมุติว่าอันเนี้ยเขารับประกัน2
4 ปีเลยนะ
ปี
ครับ
3 ปีดอกขาด เรารับประกันต่อให้
ว้าว
นึกออกไหมฮะ
โอ้ยอย่างนี้
ที่เดียว
ผู้นำเข้าไม่ว้าวเหรอ
ไม่ว่าดีสิครับผู้นำเข้าก็ชอบเลยครับใช่ไหมฮะเขาไม่ต้องมารับผิดชอบต่อถูกไหมฮะ
ดีด้วยใช่ไหม โอ้สุดยอด
ผม รับผิดชอบต่อเอง
ไม่น่าเชื่ออันนี้ไม่ใช่โปรโมชั่นพิเศษในงานด้วยนะนี่คือมาตรฐานของ Crazy
มาตรฐานอยู่แล้วครับ
โอ้ว้าว
หรือลำโพงพวกลำโพง cinema อะไรต่างๆที่เราจำหน่ายเนี่ยเรารับประกันอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ครับ บอกกันไปเลยมีแบรนด์อะไรบ้าง
โอ้โหเยอะแยะมากมายครับเยอะแยะมาก
เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคลิปครับอะไรเราไปที่นู่นเราก็ได้ฟังกันหมด
อะไรที่เป็น cinema ในไทยอะครับจริงๆเราก็จำหน่ายได้หมด
ครับ
ครับ
ครับผมแต่ว่า
แบรนด์ cinema ต่างๆ
ผมชอบ setup นั้นมากเลยที่เป็น in-wall แล้วเป็นเพราะผมเป็น fanboy sub SVS อยู่แล้วนะครับตัวนั้นตัวใหญ่เลย
อ๋อตัวใหญ่ใช่ไหม
SB16 Ultra
ตัว
2 ตัว
คือดูในกล้องอ่ะอาจจะไม่รู้ซะทีเดียวเนาะ
ใช่
ของจริงนี่แบบ
คือเรานั่งกันได้เราคิดว่าเป็นเก้าอี้นั่งกันได้เป็นสตู
ใหญ่มาก นั่งสองคนได้ด้วยนะนั่งสองคนติดกันได้
กันเลยอ่ะเราเดินไปอีกสักรอบหนึ่งกันแล้วกันนะเพราะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาเห็น
ก็จะมีตัวเล็กด้วย
เนี่ย ตัวนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่าเป็น PB ใช่ไหมเพราะ PB จะมีรู
ใช่ครับเป็น
port อยู่เราก็จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยคนให้ความสนใจกับ driving simulator มากๆนะครับ
ใช่ครับคนสนใจมากครับมันเป็นแปลกใหม่
แต่มัน น่าสนใจไงรู้ไหมเพราะมันได้เสียงไอ้เนี่ยเสียงเครื่องยนต์เนี่ยออกมาจากลำโพง monitor audio มันเล้ามันเสริมอรรถรสมากนะครับแล้วตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวแพงด้วยนะตัวนี้เป็นตัวแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์
มันเล้ามันเล้ามันเล้า ใช่ครับมันเล้า ประมาณหมื่นปลาย20,000ต้นอะไรเงี้ยครับไม่ได้แพงมากใช่ครับ
ก็ได้เสียงแบบนี้แล้วให้อรรถรสกับเขาเรียกว่านักแข่งนะครับหรือคนที่สนใจอ่ะแล้วอ่ะ
คือสังเกตว่า อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องแพงมากก็ได้เสียงดีได้อะไรเงี้ยครับคือเราโชว์พยายามโชว์หลากหลาย
ฮะ ใช่ครับ ครับผม
ครับ
แล้วทำไมเราถึงมาจับคู่กับ
ของดี
Hisense
คือ Hisense ก็หลากหลาย
อืม
ถูกไหมเขามี เขามีแบรนด์โปรเจคเตอร์เขาเป็นจริง
ครับ
ๆเขาก็ถือว่าเป็นผู้นำ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ภาพสวยคุณภาพดีฟังก์ชันเยอะ
ใช่นะครับ
ทาง AWOL ด้วยเป็นผู้นำเข้ามาเนี่ย
นะ แต่ผมชอบ AWOL มากเพราะเมื่อกี้แบบเห็น aspect 32:9 แล้วแบบโอ้โหมันแบบ
หนึ่งเดียวนะ
ใช่ world first world first เลยนะครับก็อย่าลืมนะ
ไม่มีใคร ทำ ใช่หนึ่งเดียว
ต้องมาที่งานสถาปนิกนะ ประจำปี 2024 นี้ เพราะว่างานนี้มีถึงแค่วันที่ 5 พฤษภาเท่านั้น
ใช่
นะวันนี้วันแรก
ใช่ครับ
นะวันนี้วันแรกวันที่ 30 เมษายนนะครับ
แล้วก็จอ 32 นิ้วเนี่ย จริง ๆ เราเปิดตัวที่แรกในโลกนะ
เจ้าหน้าที่เขาบินมา ไปดูกันอีกทีดีกว่าเราไปดูกันอีกทีดีกว่าว่า
มาคุมเลยมาคุมเอง
32:9 เป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวให้พี่ลี่กับพี่ต้นมาอยู่พร้อมๆกันเลยดีกว่าไหนๆก็
ครับ
นะได้มาร่วมงานกัน
ค่ะ
ครับ
นะเป็นไงบ้างรู้สึกว่าคึกคักไหมงานสถาปนิก
โอ้คึกคักมากเลยค่ะคนให้ความสนใจกันเยอะเลย
ได้ครับสนุกครับ
ใช่ไหม
คนเยอะอย่างนี้
นะสนุกมากด้วย
ใช่
driving ก็ดีนะจอ 32:9 ก็มันเนี่ยผมแบบชอบมากนะครับก็ฝากกันหน่อยได้ไหมว่าเอ้ยเรามาหากันที่ไหนเดี๋ยวเราจะรีบออนให้เลย
ใช่
ค่ะ
ก็บูธเรานะครับ Crazy Cinema นะครับ L403 นะครับลองมาดูครับเรามีไอ้ระบบ
ค่ะ
Entertainment ใหม่ๆ แปลกใหม่ เปิดประสบการณ์ใหม่เยอะแยะเลยนะครับลองมาชมกันครับว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ นะใครอยากได้ห้องใหม่แบบใหม่คุยกับพี่ต้นแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ short throw projector หรือโปรเจคเตอร์แบบล้ำๆนะอย่าง AWOL Hisense เนี่ยเขามีหมดต้องมาทาง AR Technology และ AR Technology ฝากหน่อยครับ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองชมกันดูนะคะเพราะว่างานเนี้ยมีอะไรที่แบบแปลกใหม่เยอะมากเลยน่าสนใจจริงๆน้องไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนเลยค่ะ
แน่นอนนะครับไม่เคยเจออะไรแบบนี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ